ครับผมสวัสดีครับนะครับพบพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวสมผลคนบ้านแก้งนะครับ ผมกับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับแต่ว่ามื้อนี้สินำเสนอนะครับ อาจสิบ่แม่นการหาอยากหากินหรือว่า การ กิจวัตรประจำวันนะครับต่างๆนะครับสิเสนอนะครับการไปเที่ยวนะครับของอสมนะครับตำบลน้ำมะมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตามโครงการเที่ยวปันสุข นะครับ ซึ่งสถานที่ไปนั่นก็คือจังหวัดนครพนมและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับ บรรยากาศสิม่วนสิซื่นแนวใดนะครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ขอเชิญไปเบิ่งนำกันครับผม ครับผมเริ่มต้นนะครับเวลา6นาฬิกานะครับก็วันที่4นะครับเดือนกันยายนนะครับขึ้นรถนะครับที่รพสตน้ำมะมานะครับเวลา6นาฬิกาเนาะนะครับ ก็มุ่งหน้าสู่นครพนมนะครับโดยรถทัวร์นะครับ บรรยากาศนะครับหน้าตาซื่นบานกันสุขุสุคนนะครับพอมาถึงนะครับก็ ริมโขงนะครับก็เริ่มจากล่องเรือนะครับ ล่องเรือนะครับชมสองฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ โดยบนเรือก็มีผู้บรรยายนะครับ แนะนำจุดต่างๆนะครับ
ลูกสองคนยังหาบันไดไฮใหญ่บ่พอ ปัญหาครับมาประเทศบ้านนาไร่ใหญ่วัดเสนาง
ครับตอนนี้กำลังลงเรือครับผมที่ แม่น้ำโขงนะครับ
คุณจ ธนพันธ์กับตันมือ
จังหวัดนครพนม
มือสองไม่ลงมาเพราะเป็นน้อง
ล่องแม่น้ำโขงครับผม
น้องชายท่านรอง เราพา
คือผู้บรรยายนะครับไกด์ทั่วร์นะครับ
ซ้าย ศรีบัวบานเป็นที่ประดิษฐานพระติ้วพระเทียมพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพร้อมทั้งศาลเจ้าพ่อหมื่น ศาลเจ้าพ่อหมื่นเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์
ฟังเพิ่นบรรยายครับผม
ชาวไทยชาวจีนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล บันไดพญานาคคู่สีทองซ้ายมือของท่านหน้าศาลเจ้าพ่อหมื่นที่เรือกำลังจะผ่าน เป็นบันไดพญานาคคู่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับบันไดพญานาคคู่ตรงนี้ถ้ามีหนุ่มสาวคู่ไหนมาเดินจูจีอ๋อจีบเธอขึ้นลงแล้วก็จะได้แต่งงานกัน
โอ้
รุ่นนี้ได้แต่เฮ้ยแต่น้องก็บอลอดมาจากคนหรือเมือง
คือคักแถวบ้าน
แต่ถ้าใครอยู่กินกับสามีเกิน2 ปีแล้วไม่ควรมาเดินขึ้นเดินลงกับสามีนะครับเพราะท่านจะตกบันไดแบบไม่รู้ตัวไม่ผัวถีบเมียก็เมียถีบผัวลงบันไดสูง13 เมตรอยู่นี่แหละ อันนี้เป็นท่าเรือโดยสารไปมาหาสู่นครพนมคำม่วนอีกประมาณสัก1 เดือนก็จะเปิดด่านแล้วเปิดได้ข่าวว่าคนไทยติดโควิดไป1 คนจากจำนวน100 วัน พวกยาเสพติดนะ
เป็นเมื่อวานเนาะ
เขาไปตรวจพวกยาเสพติดเข้าคุก พอดีเขาตรวจเจอ พี่น้องชาวอำนาจเจริญที่น่ารักทุกท่านจังหวัดเฮามีภูเขาบอกผู้ใดเคยเห็นภูเขาแน่ หอนาฬิการิมฝั่งโขงซ้ายมือเป็นหอนาฬิกาเก่าแก่ครับเป็นหอนาฬิกาที่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามสร้างเป็นอนุสรณ์ให้กับนครพนมเราตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 รวมอายุหอนาฬิกาแห่งนี้แก่ครับผมผู้บรรยาย1 ปี มันมอนกับหูจักพวกกับแก่ออกตัวนอเสือโอ้ย ที่จอดทางม้าลายเนี่ยตรงรถทัวร์ไปประกาศให้คนเอาข้าวเอาน้ำมาช่วยสนับสนุนกัน อันนี้ของท่าอุเทนปีที่ผ่านมาก็พังเหมือนกันเต็งหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็เต็งหนึ่ง ลำเต็งหนึ่งทั้งสองลำเจอพายุสองลำลำอื่นอีก10 อำเภอไม่โดนพายุงงเลยแสดงว่า10 อำเภอไปติดสินบนพายุนับภาษาอะไรเนาะติดสินบนได้ทุกอย่างเนาะประเทศไทยเนาะ อยู่ที่ไหนไม่ปลอดภัยเท่ากับอยู่วิทยามาสัก สวัสดีครับหมอณรงค์ชัยครับ ครับผมครับ ครับเอาจะล่องวันนี้ใช่ไหมกี่คนครับ พี่น้องจากอำนาจเจริญมาให้กำลังใจนะครับอสมมีแต่คนสวยๆครับ
ครับตอนนี้อยู่เรือนะครับ
อันนี้ก็มีแต่ผู้เบารอๆคือกันครับเมียบ่มีเมียถูกคืออย่างในวาสนา
เขาเจ้ากำลังเฮ็ด หม่องไหลเรือไฟนะครับเตรียม
เอาบอกว่าเมียบ่มีย่ายเสือเขียวกับเสือสีสมรสมาโบกมือใจอย่างนั้น
ของจังหวัดนครพนมนะครับจึงจัดเป็นประจำปีนะครับเขาเจ้าเตรียมเป็นเรือไฟนะครับ
ท่านผู้เกียรติครับพี่น้องชาวอำนาจเจริญครับมองไปตรงศาลาทรงไทยให้เห็นไหมครับศาลาทรงไทยไม่สวยแต่มีชายหล่อยืนอยู่5ท่านให้มองไปข้างหลังนั้นจะมี
เป็นโค้งไม้ไผ่ขึ้นครับผม
จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่าซึ่งเป็นจวนประวัติศาสตร์ครับ จวนเก่าหลังนี้ในคืนวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2498 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ในหลวงราชินีรัชกาลที่ 9 ประทับแรมที่นี่1 ราตรี และเช้าวันที่ 13 พฤศจิกายน 2498 ทั้งสองพระองค์เสด็จพระดำเนินไปอำเภอท่าพนมแล้วมีภาพภาพหนึ่งเกิดขึ้นคือภาพผู้หญิงแก่ๆผมสั้นๆตัวผอมๆ ถวายดอกบัวเหี่ยวให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 เห็นไหมครับที่พระองค์ท่านทรงโน้มพระวรกายแล้วก็ก้มลงไปรับดอกบัวเหี่ยวจากผู้หญิงแก่ๆผมสั้นๆผู้ใส่แว่นตา
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเลนครับพี่น้อง
โดนความเย็นหรือยังฮะ
เปลี่ยนเลน เรือเพิ่นกำลังเปลี่ยนเลนครับ
เย็นไหม ยื่นมือออกไปหน่อยครับ
กำลังจะโค้งครับ
ยื่นละทีหันยืดแขนละทีโอ้ยแขนเอื้อมบักแดงเงี้ยๆกว่าแหมผัดที่โอ้บัดคนงามๆมีอะไรแขนเหียนเนี่ย
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่แม่น้ำโขง
บอกให้ยืดแขนออกไป
นะครับฝั่งที่จังหวัดนครพนมกับทาง
นั่นสถานีเรือตำรวจน้ำ วัดนบูรณาคาทอลิกหนองแสง
อสมนะครับ ได้มาท่องเที่ยวทั้งเพิ่นก็เฮ็ดไหลเรือไฟกันครับ
มันเย็นอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวไปกัน
จักหน่อยหัวสีว่าเบา
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเลนนะครับเปลี่ยนฝั่งนะครับ
ไอ้อยากยางมากไอ้ยางขามทางมาขี่จักรยานเล่นมาในเมืองเอาจักรยานโรงแรมขี่มาในเมืองก็ได้เด้อบ่เกิน2 กิโลหรอกเอามา ถนนจักรยานไปถึงสะพานขี่ไปสะพานก็ได้ จักรยานของโรงแรมทับทินีโขงมีอยู่ แม่น้ำโขงนี่มีความยาว 4,880 กิโลเมตรจากทิเบตประเทศจีนไหลผ่านประเทศไทยลงไปสู่ทะเลจีนใต้เป็นแม่น้ำสายยาวอันดับที่ 7 ของโลกและก็เป็นรอยเลื่อนของเปลือกโลกแห่งที่ 13 ชื่อรอยเลื่อนท่าแขก
ครับตอนนี้สิเปลี่ยนฝั่งแล้วครับผม ฝั่ง
เย็นไหมฮะผมไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วยกเว้นเมียกับเจ้าที่ที่ผมโกหก
ทางพี่เป็นฝั่งทางซ้ายนะครับสิเป็นทางสปป.ลาวนะครับ
นะคนต่างจังหวัดมีโอกาสมานอนนครพนม1 คืนอายุยืน1 ปี 2 ปีถวายดอกบัวเสร็จสับยายตุ้ม
ครับนี่คือฝั่งทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นทางสปป.
มีความสุขอยู่ต่ออีก 3 ปีรวมกันแล้วเป็น 105 ปี
ลาวนะครับ แล้วมาจะเห็นภูเขาหลายๆครับผม
ยายตุ้มแกถึงตัดสินใจตายอย่างมีความสุข ทุกวันนี้ เย็นกะว่าเย็นห้อนกะว่าห้อนจะสิว่าแนวไหนน้ำแล้วอีแม่อยู่แบบนี้
ฝั่งทางพี่ บ้านเฮือนก็สิบ่ค่อยหลายนะครับสิส่วนมากสิเป็นต้นไม้นะครับ
ยืนน้ำบน คือห้อนเถอะหือคือห้อนเถอะหือมาได้นี่มันคือเย็นแต่ละ
ต้นไม้
เป็นแนวไหนบัดนี้
ก็เหมือนก็มีวิถี
เอา
ชีวิตแบบฝั่ง
อันนี้เราทำ MOU ไว้สำหรับการล่องเรือโดยเฉพาะเรือลำนี้
แม่น้ำนะครับ เอาก็ฟังทางวิทยากรเพิ่นบรรยายไปนำนะครับ
เอาหมอนั่งบันไดก็ได้ หมอนั่งเรือหมอเขาจะนั่งเรือเขาจะไม่นั่งเก้าอี้นะครับ อันนี้คือนั่งเรือไม่ได้นั่งเก้าอี้
อันนี้คือทางคุณหมอ
ถือรางวัลวันที่เป็นพยานให้ผมเด้อวันที่16กันยาผมถือรางวัลที่1 2ใบ ผมก็ซื้อผักมาให้นี่
โอ้
ลงปากนี่
ย้ายมองมาครับวันนี้ <laughs>
เราผ่านมาเช่นกันสมัยก่อนนั้นนายสมพรกิจวงศาคนจังหวัดชัยภูมิมาเป็นผู้ว่าราชการเนี่ยนครพนมเราก็พักอยู่จวนหลังเก่ามีวันหนึ่งท่านผู้ว่านั่งเครื่องบินไปราชการที่กรุงเทพกับบริษัทเดินอากาศไทยเครื่องบินไปตกที่ปทุมธานี
น้ำโขงนะครับฤดูกาลนี้อาจจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ
พี่น้องครับซ้ายมือคือลาวนะครับขวามือคือไทยอ้อโบแล้วคนโบหวกไปใส่จักเทือจักหน่อยเป็นบ้านข้าเจ้าเจริญเนาะผมว่า
ฮะ ไปไหม
บ้านเขาคือมีแต่ป่าแต่
ครับฟังทั้งบน นี่คือท่า
ขับเรือนิ่มเด้พ่อใหญ่อันนี้
ที่เพิ่น
ใส่มาตรา 55ต่ออายุงานเราอีก12
สงสัยสิเป็นหม่องที่มาประกอบ
ปีเราเกษียณตั้งแต่ปีกาย
กิจวัตรประจำวันนะครับ
พออย่างคนหูเส้นทางบ่คือเรา
ของแต่ละมื้อประมาณนี้นะครับ
โอ้ยนิ่มขนาด
อยู่ใกล้บ้านเฮาแถวฟังเซ่ครับประมาณนี้แหละ <laughs> มีเรือนะครับ
จังหวัดนครพนมเรามีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิด7พระธาตุกลางวันบวกกัน1พระธาตุกลางคืนดังนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์มีไหมครับผมเกิดวันอาทิตย์นะพระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดนะพระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดปีวอกด้วย
นี่คือฝั่งซ้ายนะครับฝั่งลาวครับผม
คนเกิดวันจันทร์มีไหมจ๊ะคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ผิวพรรณจะขาวดูง่ายคนเกิดวันจันทร์ขาวสวยเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ แง่มือแขนจะของได้ไหม ขาวสวยเหมือนดวงจันทร์ นะ มันน้องพม่าเขา
ครับนี่ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งครับทางฝั่งซ้ายครับพี่น้อง
หน้าหอม้าเขาอยู่ปากทางพี่น้องแต่ว่าทั้งซ้าย
เพิ่นว่าทางบนเป็น
สลากับมา
ทางท่าแขกคำแข็งคำม่วงนะครับทางบน
ขี่เรือน้ำกันผมเอาเพลงสวีวันดำเนินเอาหมอลำสวีวัน
ผู้บรรยายเพิ่นบอกว่าจังซั่นนะครับ
ผมเปิดในเรือกัปตันให้ผมว่าเรือราคา 2 ล้านบาทเอาหมอลำมาเปิดที่บ้านนอกเลยมาสั่ง
ริมน้ำนะครับสิเป็น มันสิมีแพนะครับ สำหรับ
สลามานั่งกับผมปุ๊บไปบ้านเดียวกัน
สงสัยสิประมาณว่าเป็นแพที่เขาเจ้าประกอบ
มันเอา หมอลำสวีวันเอาไปให้นั่งตายอรไทยดอก
อาชีพ นะครับ สงสัยจะเป็นกระชังเลี้ยงปลานะครับ
ตาย อรไทยดาบคำเนาะ ไปล่ำมือนี่เสาหัวกันร้องในแม่เพิ่มนครพนม
บ้านเรือน ก็จะมีประมาณห่างๆนะครับทางบน
แต่ก่อนผมเปิดเชิญพี่ไปกันเลยสวีวันเราเสียงแหลมเนาะถ้าเช่ากับให้ผมเลย บัดทูมือนี่ใต้อรไทยร้องมันบ่ม่วน
บ่งบอกถึงธรรมชาตินะครับ
เตี้ยกันเตี้ย
นี่คือช่วง ของ
ว่าอ๋อ
กลางแม่น้ำโขงนะครับ
จากจันทบุรีหรือเปล่าครับ
มื้อนี้มาชมนะครับเที่ยวทางจังหวัดนครพนมนะครับ
ฮัลโหล เดี๋ยว
ก็ฟังเพิ่นบรรยายไปนำนะครับ
อีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับพอดีผมบรรยายเรืออยู่ต่างประเทศสัญญาณมันไม่ค่อยดีตอนนี้อยู่ฝั่งลาว
ผมก็บ่ ได้ค่อยบรรยายนะครับเนื่องจากว่ามีวิทยากรนะครับบรรยาย
ครับ
ทางเรือนะครับ
ใช่วันแรกครับวันแรกครับ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับเพราะว่าผมกำลังบรรยายอยู่ต่างประเทศ
ซูมให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่คือฝั่งลาวนะครับ น้ำบ่ค่อยไหลครับปีนี้เพิ่นว่า
ถ้าด้านนี้น้ำขึ้นเต็มที่จะอยู่ที่16 เมตร ฝั่งไทย 13 เมตร
อ๋อครับ
32 ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงที่เราเดินลงมา เห็นบอยอดบนเรือ ภาคหนึ่ง13 เมตร 32 เซนแต่ปีที่เขื่อนอัตตปือลาใต้แตกขึ้น14 เมตรท่วมอยู่3 เดือนเต็มเรือลำนี้เอาไปซ่อม น้ำยังนั่งไปท่วมอยู่พุ่นอีกไปเรื่อยๆถ่ายคณะเราเนี่ยถ่ายคณะเราจะได้เห็นไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเมืองท่าแขกแขวงก็ว่าห่างจากนครพนมมา1 กิโลตอนนี้มันพันกับ70 เมตรกิโลกว่า
อ๋อ อ๋อ1 กิโลบ่ครับนี่ครับ
โอ้ยไปสนใจแต่น้ำทางกันขันจะเบิ่งแต่ฟังนั่นกับนั่งอยู่อินโดจีนบ่ต้องลงมาก็ได้เบิ่งนอนเบิ่งปูสาดเบิ่งโลด
เอามัน แปลกเนาะ
ครับ
<laughs> เห็นของแปลก
เห็นบอกพญานาคกับพ่นน้ำจากจากให้เบิ่งเอารถพี่ไอ้ายขัดใจถึงกระโดด เอาแม่เอาแม่คันแม่สิเมื่อสบายเจ้าสิเมื่อก่อนนี่หลีบ่
นี่ครับเพิ่นว่าพญานาค นะครับปั้น
ตรงพญาศรีสัตนาคราชประดิษฐานนั้นเป็นจุดสิ้นสุดถนนนิตโย
ใช่
ถนนนิตโยออกจากโรงแรมเจริญโฮเทลอุดรธานีผ่านอยู่ดีทางอุดรมาถึงบิ๊กซีอุดรมาถึงพระธาตุนาเวงสกลนครเลี้ยวซ้ายมาถึงตรงพญานาค245จากตรงนี้ไปอำนาจเจริญ185กิโลไปอุบลราชธานี265ถึงโรงแรมสุรี
ได้คุณหมอเนาะ
จากตรงพญานาคไปหนองคาย329กิโล จากองค์พญานาคไปดอนเมืองกรุงเทพ740กิโล
นะครับนี่คณะอสมนะครับ
จากพญานาคไปธาตุ 52ไปมุกดาหาร 104
3ตำบลครับมีดงบังปะข้าวแล้วก็น้ำมะมาครับ
ไปภาคใต้ ไปภาคใต้ผมเคยไปจ้าเกือบ
มีทีมคุณหมอมาพร้อมนะครับ
บ่คิดว่าสิไปภาคใต้ผู้หญิงกับบ่งามซ้ำสาวอำนาจมิแต่แหล่ๆดำๆต่ำๆเตี้ยๆ ภาคใต้ที่บ้านเฮาดีที่สุด ไม่มีปัญหา วัดเนาะ อันนี้ด่านตรวจคนเข้าเมืองเขากลางเมืองนครพนมถ้าข้ามปกติถ้า
อ๋อ
ไม่มีโควิดมาก็ข้ามไปมาหาสู่ 15 นาที 60 บาท
อันนี้คือหมอง ที่เพิ่นบรรยายครับว่าเป็นหมอง
ไปเที่ยวต่างประเทศโดยไม่ใช้ล่ามแปลไม่ต้องไปเรียนภาษาไม่เหมือนไปเกาหลีต้องไปลงทุนไปสอบเรียนเกาหลีถ้าจะมาเที่ยวประเทศลาวเขาเอาไทยแข็งแรงกับรัฐมนตรีบ้านเฮานะ
ตรวจคนเข้าเมืองนะครับด่านตรวจคนเข้าเมือง ทางพุ่นสิมาขวบมาทางพี่เพิ่นก็มาทางพี่ครับ
ใส่ก็ใส่เงินไทยเฮานี่แหละเวลาทอนเงินกีบเฮาจังได้หลายขึ้นมากกว่าครับ โรงแรมแบบนี้
แล้วครับหลังจากขึ้นจากเรือนะครับก็มานะครับถ่ายรูปนะครับเป็นหมู่คณะหรือว่าถ่ายเดี่ยวนะครับแต่ละผู้แต่ละคนนะครับ ก็ มีความสุขกันนะครับ สถานที่นะครับเหมาะนะครับ ผู้คนก็หลายนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับการท่องเที่ยวนะครับผม
ในการชื่นเมืองครับผมนี่คือ ทาง เล่มแม่น้ำโขงนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้มาเที่ยวมาชมกันนะครับ เขียนนี่คือรูปปั้นนะครับพญานาคนะครับกำลังพ่น น้ำนะครับ เป็นศิลปกรรมที่สวยงามนะครับศิลปะนะครับ เพิ่นเดินว่า สวยงามเลยทีเดียวครับผม ครับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ทางเฮาก็สิไป กราบไหว้นะครับสักการะบูชานะครับ ตอนนี้กำลังสิไป
ใบพระใบอัน
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อไปสักการะบูชานะครับองค์พญานาคนะครับ เท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ครับนี่20 บาทครับ20 บาทวะ ทางพยาบาลครับนำเทียมครับผม ผมก็สิคือกันครับ20 บาท <laughs> ครับผม หยอดลงในตู้บริจาคนะครับ <laughs> สาธุเด้อนะครับให้อยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงาน
พบเนื้อคู่เร็วๆในเร็ววัน
นะครับ เป็นชุดหนึ่งบ่ครับนี่ ครับ ครับก็สิได้ไปนะครับสักการะบูชานะครับ ครับ
ครับหลังจากเก็บภาพบรรยากาศนะครับทาง สองฝั่งโขงแล้วนะครับสถานที่ต่อไปคืออนุสรณ์สถานนะครับโฮจิมินห์นะครับซึ่งเป็นสถานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกับเวียดนามนะครับที่บ้านนาจอกอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นะครับ ก็คือท่านโฮจิมินห์นะครับอดีตประธานประเทศเวียดนามนะครับเพิ่นได้มา เคยมาอยู่ หม่องนี้นะครับเคยมาอยู่หม่องนี้นะครับมาอาศัยนะครับ คือสถานที่ที่เพิ่นทำการนะครับเคลื่อนไหวนะครับทางด้านการเมืองของประเทศเพิ่นนะครับ ก็มีบรรยากาศนะครับภาพประวัติของเพิ่นละนะครับแสดงไว้ให้ผู้ที่เขามาเที่ยวชมได้เบิ่งกันนะครับ มีข้าวของเครื่องใช้นะครับเก่าๆนะครับโบราณนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ผู้ที่ไปเที่ยวเนาะนะครับผม อย่างเช่นครกมองนะครับตำข้าวก็มีให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผู้ที่ไปเที่ยวก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่โรงแรมที่พักกันนะครับ
ครับพอมาฮอดที่พักนะครับโรงแรมเนาะนะครับก็พากันทำธุระส่วนตัวนะครับอาบน้ำอาบท่า นะครับแล้วก็มากินข้าวแลงนะครับที่ห้องรับรองนะครับที่ทางคณะทัวร์เพิ่นจัดไว้ให้ นะครับในการแสดงละเล่นบนเวทีนะครับ นี่นะครับ การแสดงนะครับบนเวทีหลังจากนั้นก็กลับเข้าที่พักนะครับนอนนะครับ ตื่นตอนเช้าทำธุระส่วนตัวนะครับแล้วก็มากินข้าวเช้านะครับดื่มน้ำชากาแฟให้ ร่างกายสดชื่นนะครับแล้วก็เตรียมนะครับที่จะไปเที่ยวนะครับที่สถานที่อีก หม่องนะครับต่อไป นะครับสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ อำเภอธาตุพนมนะครับไป วัดธาตุพนมนะครับ เพื่อไป ชมนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อไปกราบไหว้สักการะบูชานะครับ พอมาฮอดแล้วนะครับกับพากันเก็บภาพนะครับบรรยากาศนะครับถ่ายภาพ ต่างๆนะครับแล้วก็เข้าไป กราบไหว้นะครับสักการะบูชานะครับ องค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศนะครับถึงยามเทศกาลเพิ่นก็มากราบไหว้สักการะบูชานะครับขอพรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเฮากับเดินทางอีกต่อไปนะครับ ไปเที่ยวที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับที่จริงมันก็จะมีศาล ปู่พญานาคนะครับเพื่อสักการะบูชานะครับแต่ว่าผมบ่ได้เข้าไปนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หนึ่งนะครับจังหวัดมุกดาหารครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2สนุกนะครับ ทางอสมนะครับ มาเที่ยวนะครับนี่คือบรรยากาศริมโขงครับ วิดีโอครับ <laughs> บรรยากาศริมโขงครับ
คุณหมอทั้งปลาเข้าคุณหมอทั้งปลาเข้า
ก็ หมอทางบ่เข้าบ่ครับ <laughs> คนสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมขอบคุณ <laughs> ทางฝั่งปุ่นนะครับเป็น ฝั่งลาวเนาะนะครับ เป็นที่สัญจรนะครับไปมานะครับ น้ำโขงกำลังไหลแห้งครับพี่น้อง ทั้งฝนมืดฟ้านะครับส่งคือฝนสิตกนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ฝั่งโขง ที่เห็นเป็น นั่นคือสิแม่นหอแก้วนะครับหอแก้วมุกดาหารแต่ว่าทางทีมงานคือสิบ่ได้ไปหรอกนะครับ ฝนตกลิ้นครับตอนนี้เริ่มตกลิ้นแล้วนะครับ น้ำไหลแห้งครับน้ำโขง นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ หลายคนกำลังถ่ายรูปครับถ่ายรูป <laughs> บรรยากาศเนาะครับเนาะ เป็นหม่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ผมเคยมานะครับ เที่ยนึงแล้วมาในนามคณะกลองยาว มาแห่เจ้าบ่าว นะครับประมาณนี้นะครับแถวนี้เคยมาตั้งค่ายว่าอยู่แถวนี้แหละนะครับคณะกลองยาวอุดมก้องกลองยาว มางานแต่งเนาะนะครับก็เคยมาแถวนี้อยู่ นี่คือบรรยากาศนะที่รถนะครับบนสะพานนะครับที่กำลัง ขนสินค้านะครับมาจากทางฝั่งลาวนะครับทางพุ่นก็จะเป็นแขวงสะหวันนะเขตนะครับ บรรยากาศเนาะนะครับผมเอาพี่น้องซ้ำนี้ซะกันเนาะเบิ่งซ้ำนี้ซะกันเนาะนะครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับทาง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ครับผมจังหวัดมุกดาหาร ครับก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับก็คนหลายครับผมบรรยากาศดี นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางต่อไปนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งที่มีชื่อเสียงของทางมุกดาหารก็คือ วัดพระพุทธบาทเขามโนรมนะครับเพื่อจะไปชม ความสวยงามขององค์พญานาคนะครับและก็องค์พระพุทธรูปใหญ่นะครับที่เพิ่นได้สร้างนะครับประดิษฐาน บน วัดแห่งนี้นะครับ วิวสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับการ มาเก็บบรรยากาศนะครับถ่ายรูปนะครับเราก็ได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาองค์ พระพุทธบาทพระใหญ่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับบนข้างบนนะครับวิวสวยนะครับรอบๆจะเห็นได้วิวนะครับ สองฝากฝั่งนะครับ แล้วก็กลับมาลงมานะครับ เพื่อกราบไหว้นะครับ องค์พญานาคนะครับ ผมก็เอิ้นชื่อบ่ถูกนะครับ ขออภัย นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับกราบไหว้บูชาสักการะนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของ นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดพระพุทธบาทเขามโนรมนะครับ จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครับนั่นคือภาพบรรยากาศนะครับของการไปเที่ยวนะครับ เที่ยวปันสุขนะครับของทางอสมนะครับ กะภาพบรรยากาศกะเชิญเมินเนาะนะครับ ผมมีความสุขกันสุขสุขคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือสิฝากภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่นะครับ เก็บสิเป็นเหตุการณ์ใดนะครับ ภาพบรรยากาศแบบใดนั้นจังมาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขกับสุขสุขคน สวัสดีครับ